Oh, written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way. Let's go.
ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ เอ ส ซี จี Special Decas Gaming นะครับ อยู่กับผมนาฟ้านะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Saw นะครับเป็นเกมเปลี่ยนเกมเป็นแนวหลอนๆมากนะเป็นเกมแบบไขปริศนาหลอนๆนะ หลายคนอาจเคยดูหนัง Saw กันนะโอเคครับหรือชื่อภาษาไทยว่าเกมตัดต่อตายนะโอเคครับวันนี้ผมจะสัญญานะว่าจะมาเล่นแบบเปิดกล้องนะ New Game Confuse Normal จัดไปจัดหนักมาเลย โอเคครับรอมันโหลดสัก พักหนึ่งใหญ่ๆนะครับ ทำไมกูต้องพูดแบบนี้ด้วยวะ โอเคครับเราก็จะโดนจับมา เราก็เจอเสียงหัวเราะเยี่ยอะไรไม่รู้นะ อ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้อุ้ยร้อนว่ะ แต่ที่สำคัญคือกูเล่นตอนกลางคืนด้วย อุ้ย คาวกันตูดเกาแป๊บ โอเคครับเราก็โดนจับมานะ โอเคครับ เออเออเดี๋ยวใครใครจับกูมาซ่อมถุย อืมอันนี้คือโฉมหน้าของซอนะ I want to play game ฉันต้องการให้นายเล่นเกม Kissing my hands Robin เย็นไร นายต้องแลกชีวิตนายต้องแลกด้วยชีวิตหรือ ความตาย อะไร อาจจะสามารถอยู่ได้ถ้านายทำภารกิจสำเร็จ นายนายต้องการนายต้องเสียครอบครัว อะไรวะ You have lost your heart นายต้องเสียหัวใจ แล้วก็คำหลังผมอ่านไม่ออกนะไปแปลกันเอาเอง But you have not given up ไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ทัน Now we see ถุย ถุยครับ โอเค
Left over from your investigation.
อืม
Here's what happens if you lose.
โอเคถ้าเราไม่สามารถเออไขไขไขตัวไขเรือนนั่นน่ะมันก็เราก็จะโดนตัดหัวทิ้งนะ
The choice is yours.
โอเคครับได้เวลาแล้ว โอเคถ้าถ้าเลขถ้าเราหมดแล้วก็เลขขึ้นเลขขึ้นตัวไหนก็กดเลขนั้นนะโอเค เฮ้ยเลขสี่นี่โอเคหาหาหา โอเคครับ เราต้องใช้สมาธินะโอเคนี้ โอเคที่สองสองสองโอเคเฮ้ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอือสุดยอดนะผ่านแล้ว โอเคเรามาอย่างได้อุดวิด นะ
Where are you, Jigsaw? I won't play your game. I won't!
ฉันไม่ต้องการเล่นเกมฉันไม่ต้องการเล่นเกมโอเค มึงไม่ต้องการเล่นกูก็ไม่อยากให้กูก็ไม่อยากเล่นเกมนี้ เด็กกูเด็กกูอยากมาแคส <laughs> กวนตีนโอ้ยับโอ้ยเล่นแล้วนะให้เราปิดประตูเนี่ยแล้วก็ดูทางเออกระจกนะมันจะเป็นรหัสนะสี่สามเจ็ดนะไม่ใช่สี่สามหนึ่งนะเพราะมันเหมือนเลขหนึ่งนะผมเคยลองแล้วมันไม่สามารถไขได้นะ โอเคเลขสี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอเค สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดนะแล้วก็ไม่เปิดประตูไป ก็แหลกอยู่นะแหลกนิดไม่มาก โอ้ย ครับ ก็เป็นเกมอีกแล้วนะฮะ มันให้เราไขอีกแล้ว
What did you do?
โอ้ยเฮียโอ้ยชิตโอ้ยชิต
Escaping this room.
Escaping this room นะต้องหนีออกไปจากห้อง ต้องการต้องใช้เวลา
Will open both doors.
ในการทำงาน
Detective Tapp, you must first find the object in the
อ๋อมันจะมีเออ
the panel.
ยังไงนะเหมือนกุญแจฮะ ในในเออในโถส้วมนะ โอเคครับ
Now, Detective, dig through
ครับเดี๋ยวไปอะไรให้
trash.
โอเคอันนี้ก็คุณทันเดอร์ล็อกเกอร์นะ
To dig through yours. If either one of you
โอเคครับก็มาต่อเลย โอเคมันให้เราไปหาในโถส้วมนะถ้าถ้าเวลาหมดนะระเบิดพวกนี้ก็จะ บึ้มเกิดเป็นโกโก้คันนะโอเคครับมันต้องการเวลาหนึ่งนาทีนะโอเคเดี๋ยวเร็วๆจากห้องน้ำนี้นะไปหาเลย โอเคแชร์ อ๋อ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออได้แล้วเออ เสียวแทน โอเคครับได้มาแล้ว ก็ไปละ โอเค สำเร็จนะ เฮียชอบ <laughs> โอเค อืมไปไปไป พุชนะเปิดประตูไป
Are you barefoot? Shit, man. Getting across that glass is gonna hurt.
โอ้ยถ้าเราเหยียบกระจกนั่นถ้าเราเหยียบเศษเศษแก้วนะฮะเราก็จะเจ็บเท้านะฮะก็จะมีเลือดแล้วก็เลือดจะลดนะเดี๋ยวผมลองเหยียบไปดูนะ นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเลือดลดนะเห็นไหมแล้วก็มีรอยตีนนะ โอ้ยเสียวนะโอเคครับแล้วก็จะมียานี้นะกดเลขสามเพื่อฉีดยานะเพื่อเพิ่มเลือดได้นะแล้วก็กดเลขสี่นะเพื่อเปิดไฟเช็คนะ โอเคก็จะมีเสียงคนวิ่งนะ ก็ไอชุดแดงเยี่ยๆนั่นนะแล้วก็เจอศพคนนะ ฉันต้องการกุญแจ นายไม่มีทางให้มันโอเคอันนี้คือการต่อสู้เพื่อจะเอากุญแจนะ โอเคเดี๋ยวทั้งคู่ตายนะ ปิดประตูนะ
I never appreciated life until they have to work to save their own.
You you have created your life.
They go from cradle to grave, expecting the world to give them everything.
อ้าว
I show them the possibility of death and the sacrifices they have to make
อ้าว โอเคครับ เอ อ
to stay alive. We will see what sacrifices you will make when the time comes.
เร็วโอเคครับเราก็ขึ้นไปข้างบนนะกดหนึ่งเลขหนึ่งเพื่อเคมนะเพื่อปีนนะโอเคแล้วก็เจอตัวเหี้ยนะโอ้ยเหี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 ้ยโอ้โหโอ้สุขความมุ่งหวังไก่พวนถุยโอเคไปอะทำลายเต็มเต็มหน้าจอแล้วโอเคแล้วเราก็ต้องเปิดประตูเออแล้วก็ต้องเปิดอยู่แล้วเนี่ยว่ะโอเคครับมันคือการทดลองอะไรบางอย่างนะก็เจอศพคนนะอืมมีเข็มฉีดยาแล้วก็เซฟบันทึกนะ
Detective Tapp will be here soon.
โอเค ดูมาน่าจะเป็นการเออ
Victim of
ทดลองบางอย่างนะฮะเกี่ยวกับการฆ่าของผู้หญิงนะฮะ
but
มันก็จะมีการฆ่าแบ่งแยกหญิงกับชายนะ
Tapp knows how
หรือไม่ก็ฆ่าหมู่รวมชายหญิงไปเลยนะ
if he does
มีทอมมีเกย์อะไรกันด้วยก็ว่าไปนะฮะ
hide the key to her cell, and we'll see if the detective can protect
โอเคถ้าเป็นรูปจิ๊กซอว์ที่ประตูนะฮะมันจะให้เราไขปริศมันให้เราแก้ปริศนาสำเร็จนะถึงจะเปิดนะแต่อย่างนี้ยังก่อนนะมันเป็นครั้งแรกนะ
What are you doing?
นายมาทำ อะไร
Sorry, buddy. This is part of my game.
นายทำ อะไรเนี่ย sorry buddy
Nothing personal. I'd grab something quick, though, if I was you.
โอเคครับมันตีกูทำไมก็ไม่รู้นะโอเคครับเราสู้ไอ้ไอ้เป็ดนั่นนะมันกำลังทุบประตูแล้วให้เราหยิบปัจเจขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเออท่อนะท่อโอเคครับกดเลขหนึ่งเพื่อตีนะฮะกดชิปนะเลขหนึ่งเพื่อตีสามเพื่อไลน์แท็กนะฮะสองก็อะไรวะสองก็ไม่รู้อะช่างแม่งอ๋อสองเหมือนกับว่าการกันนะไลน์แท็กไลน์แท็กอะกดเลขสามเพื่อไลน์แท็กโอ้ยไอสัตว์ไม่ตีตีตีอุ้ยมึงมึงโอ้ยไอไอฮานโอ้ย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 ไอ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 โลนไอเอเจนต์สี่เจ็ดไอสี่เจ็ดอ้าวมึงอย่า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 รีบอย่ารีบเอ้ยกูตีตีไม่ทันแล้วมึงก็เก่งจริงเก่งจริงเก่งเก่งเก่งจริงอย่ากลัวไอ้โลนมึงอะไรมึงอะไรอะกูอะเหี้ยตายโอ้ตายห่าโอ้โหมันก็หัวเราะอุบาทเกินเวลามันก็กำลังจะบ้นเรานะตอนที่เราตายนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่มันก็ตียากนะเอาการอยู่ โอ้ยกูไม่อยากกลับมาตรงนี้นะไม่อยากฟังที่มันพูดนะ ช่วยพ่อนี่ครับ โอเคเก็บยาปึ๊บแล้วก็เทปบันทึก
Detective Tapp will be here soon. This is the first victim of his obsession. He should be able to hear her, but she is drugged.
โอเคครับ
Tapp knows how the
ฟังมันพูดไปนะไม่ต้องสนใจที่อะไร
happen if he does not release her in time. Hide the key to her cell, and we'll see if the detective can protect his
โอเคไป โอเคครับก็เจอจุดตรงนี้เหมือนเดิมนะ
Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick, though, if I was you.
โอเคครับเราก็ต้องสู้กับไอ้ตัวไอ้เหี้ยนั่นนะ มา ตั้งท่านะตั้งท่า โอเคครับตั้งท่ามา นี่ โอ้ย นี่ มึงก็ตียังไอสัตว์มึงคาราเต้เหรอคาราเต้เหรอคาราเต้เหรอโอเคครับตายห่าแล้ว โอเคครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะตายเพราะเออมันเปิดประตูเข้าไปนะ โน่ ไม่
Said you'd free me if I brought him here.
นายต้องปล่อยฉันไปเกมมันจบแล้ว แบงโอ้กลับไปแล้ว ฝากถึงลูกเมียข้าด้วย โหดร้ายมากเลยฮะ โอเคครับคนตัวโอ้มีกุญแจโอเคครับเราเพิ่มด้วยก่อนนะ เหี้ยฉีดที่มือมึงมากป่ะ โอเคก็จะฉีดที่แขนนะโอเค อย่านำไปลอกเลียนแบบเด็ดขาด โอเคครับมีของเออบิ๊กอัพนี่ประแจอันใหม่เอ้ยท่ออันใหม่ทำไมกูติดประแจยังวะ อ๋อนี่ไบโอช็อคมากเกินนะจะติดคำว่าประแจ อ๋ออันนี้เปิดไม่ได้ต้องประตูนี้นะ นี่นี่ โอเคครับก็ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนนะโอ้ยกูเหยียบ โอเคครับก็จบก็จบไว้เพียงนี้ก่อนนะวันนี้มาแค่สั้นๆนิดนึงนะโอเคครับยังไงก็ขอเอ้ยยังไงก็ขอเจอ ยังไงก็ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเควันนี้ก็จบไว้ที่นี้ก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย